ได้แกงเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ โอ้ แกงเห็ด แกงเห็ดใส่น้ำปลาแดกจ้า ก็ได้ห่อข้าวมามื้อนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาจ้ามื้อนี้ได้แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดแซ่บๆใส่น้ำปลาแดกบักหลายหนึ่งเด้ นัวน้ำปลาแดกคัก มีแกงเห็ดแล้วก็กินกับข้าวจ้า ข้าวสวยนี่ล่ะข้าวเหนียวบ่มีจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแซ่บๆจ้า แซ่บแซ่บคัก พุ่นน่ะ ดอกใหญ่หนึ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นัวน้ำปลาแดกคัก พ่อพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดญี่ปุ่นจ้า จักแม่นชื่อเห็ดหยัง แซ่บคือเก่า ว่าแต่มีน้ำปลาแดก แกงเห็ดนี่เป็นอิหยังที่มักแฮงเด้อจ้า น้ำยานางก็บ่มีดอก เน้นอันปลาร้าเน้นปลาแดกจ้า เอาข้าวใส่พร้อม จั่งซี้พ่อพี่น้อง ลูกโดดก็มีเดะ ลูกโดดบ่แม่นลูกโดดสีแดงแต่ลูกโดดมีสีเขียว ต้องแบบนี้ บรรยากาศดีแรงพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นส่วยส่วย จนลมเย็นสบายจ้า แซ่บหมดเท่านั้น เอาล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบคลิปเนาะค่ะ แล้วก็ขออภัยในความกินบ่สุภาพมูมมามเนาะจ้า ถูกใจก็คันถูกใจก็กดไลก์กดแชร์ให้แก้มบุ๋มแหน่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ